รีวิวไอเทมผิวแทนที่ยอดฮิตตอนนี้สุดๆ มีเยอะมากดูอะไรก่อนดี อันนี้ก่อน glitter พุดเจ้าหญิงพ่นแล้วแบบผิวสวยมาก glitter ละเอียดมาก เสียใจด้วยเขาเป็น limited ติดทนกันน้ำกันเหงื่ออาบน้ำก็ต้องถูดีๆก่อนจะออก ผิวฉ่ำมาก ออยอาบแดดที่ผิวฉ่ำสุดๆ ทาแล้วถ่ายรูปสวยเลย สูตรโกง กันแดด เอส พี เอฟ หก ผิวไม่ไหม้ ใครชอบแบบอะไรอาบแดดที่ผิวสวยๆ นี่แนะนำเลยบาลีบอดี้ หรือถ้าชอบไม่มีสีแนะนำให้เป็นสูตรนี้ขวดชมพู เอส พี เอฟ สูงกว่า ได้ผิวแทนที่ธรรมชาติกว่า ไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยออสเตรเลียโกตัวนี้เป็นสเปรย์เจลกันแดดให้ผิวแทนทันทีเร่งทำให้ผิวแทนเข้มเร็วขึ้นด้วยระหว่างอาบแดดมีสารกันแดดด้วยนะมูสผิวแทนบาลีบอดี้อันนี้คือแบบสวยมาก ผิวแทนสายฝอมากๆตัวเนี้ยขาดไม่ได้ ใครอยากผิวแทนสายฝอก็ต้องขวดนี้เท่านั้น ฟิลเตอร์ผิวแทน เนื้อมันจะแบบโอ้โอ้ประหนึ่งกึ่งรองพื้นนะแก แต่จริงๆแล้วอะเวลาเราทาแล้วอะมันจะได้ฟิลเตอร์บางๆของผิวที่สวย ตัวนี้เป็นแบบล้างออกอะทุกคนกลิ่นหอมมากดูดิ เมแทนมูสโฟมผิวแทนแบรนด์ไทยกันน้ำกันเหงื่อติดทน ผิวแทนทันทีแล้วผิวเข้มขึ้นอีก ไม่เลอะเสื้อผ้าแม้ผ้าขาว สีโคตรเข้มไปตามแบรนด์ไทยอุดหนุน มูสผิวแทนที่อะไรไวรัลในช่วงนี้มากๆ ทาผิวตัวได้ทาผิวหน้าได้ผิวเข้มแทนสวยโดยที่เราไม่ต้องไปอาบแดด มี สาม เบอร์ แนะนำให้เอาสะใจไปเลยเบอร์ สาม เข้มสุด ฉันพูดหลายรอบมากว่ามาติดทนกันน้ำกันเหงื่อไม่เลอะเสื้อผ้าแม้ผ้าขาวท่องจนไม่รู้จะท่องยังไงแล้วขนาดพูดในคลิปพูดกลางคลิปพูดท้ายคลิปทุกคนก็ยังถามว่าเลอะเสื้อผ้าไหมทาหน้าได้ไหมฉันจำได้ว่าฉันท่องแทบจะทั้งคลิปเลยสมมุติคลิปหกสิบวิมีทุกๆสิบวิที่พูดคำนี้ออกมาเลิกถามได้แล้วว่าเลอะเสื้อผ้าไหมถ้าไม่อยากเลอะเสื้อผ้าห้ามใช้ถ้าไม่อยากผิวเข้มห้ามใช้อันนี้ไม่อยากได้ของถูกห้ามกดโลชั่นผิวแทนไม่ต้องพูดเยอะทาแล้วผิวแทนเข้มสวยมากบำรุงผิวแทนผิวนุ่มผิวฟูตัวนี้เป็นสูตร firming ด้วยทาแล้วสามวันสี่วันผิวจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆคนดูไม่ออกว่าใช้ fake tan เพราะว่ามันผิวแทนเข้มธรรมชาติมากสเปรย์ fake tan สำหรับผิวหน้าใครที่บอกว่าผิวหน้าเข้มแล้วจะใช้อะไรแนะนำให้ใช้ตัวนี้พ่นบอกเลยว่าผิวแทนเข้มแบบสะใจเข้มจนต้องร้องขอชีวิตใครหน้าลอยนี่ใช้ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวพ่นให้ดู shimmer oil ผิวแทนมาดูมดูมไวรัลสุดๆ ห้าแสนวิว สี่แสนวิวตะกร้าแตกรีวิวทุกรอบตะกร้าแตกทุกรอบรอบนี้ของก็ใกล้จะหมดแล้วเป็น shimmer oil ผิวแทนทาแล้วผิวแทนเข้มทันทีไม่มีสารกันแดดทาแล้วไปถ่ายรูปสวยมากทนน้ำระดับหนึ่งไม่เลอะเสื้อผ้าถ้าใช้ถูกวิธี shimmer ละเอียดมากติดผิวนานต้องอาบน้ำหลายรอบกว่าจะอดเพราะว่า glitter เขาแน่นและจุกมากเออเสื้อผ้าล้างอันนี้คือไอเทมผิวแทนทั้งหมดที่ไวรัลมากๆในช่วงนี้ใครไม่มีตัวไหนก็ไปหาตามเอากงตะกร้าแปะไว้หลายคลิปแล้วอย่ามาถามใต้คลิปนี้ว่าพิกัด เข้าไปดูหน้าช่องแล้วทุกคนจะเห็นว่านี่แปะไปสิบล้านคลิปตะกร้าน่ะแปะไปสิบล้านคลิปเลิก